เลยค่ะ นิดนึงนะจ๊ะ อันนี้คือเริ่มหนังเหรอคะ หนังเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะขอโทษค่ะ นิดเดียวนะจ๊ะ นิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ได้ตัด เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอพี่
ใช่แล้ว
ไหนอะที่มันทิ่มอะ
นี่ไงคะ เดี๋ยวพี่วางให้ดู อ๋อ คือลุ้นกับหนังอยู่ ก็เลยไม่ได้ลุ้นกับอันนี้เหรอจ๊ะ
ไม่ผมเก่งครับผมเลยทำท่าสนใจอย่างอื่น
อ๋อ อันนี้คือกัดอยู่ ฟันจะแตกแล้ว
อย่าคือเก่งแบบเก่งสุดตัว <laughs> พี่
<laughs> นี่อันนี้เลยจ้ะมันทิ่มน้องอยู่
โอ้ ครับ
ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยครับ
หายเจ็บแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เห็นไหมมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด พี่ save ลูกค้าอยู่ค่ะ หายแล้ว ใช่ไหม
ใช่ครับ
หายแล้วนะ พี่บีบแรงละ ไม่ได้สนใจพี่
ครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันที่เจ็บที่เหลือมันก็คือมันเป็นแผลอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ถูกต้องค่ะ